สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านเหมือนเดิมค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามร้อยห้าสิบแปดแล้วนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน อี พี ที่สามร้อยห้าสิบแปดกันค่ะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันทั้งหมด ยี่สิบสาม รายการค่ะ หากวันนี้คุณท่านสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่หนึ่งนะท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ ปีศูนย์สี่ของท่านเหรียญกลมรุ่นแรกนะคะ หรือจะเป็นหมายเลขสามนะคะ เป็นเหรียญพุทธคุณซ้อนของหลวงพ่อทวดนะคะ หมายเลขสี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนั่งพานนะคะ หรือจะเป็นหมายเลขสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดค่ะสนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ เดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า อี พี แล้วนะคะท่าน เบอร์โทรหนูจะเขียนไว้ให้ด้านบนแล้วก็ใต้คลิปอีกทีนะคะ ท่านใดมีไลน์สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ หนูจะส่งคลิปให้กับคุณท่านชมในทุกๆวันนะคะ หากท่านใดนะคะ ปิดทานจองทันรายการไหนในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะท่าน ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะท่านมาเริ่มรับชมกันที่หมายเลขหนึ่งเลยนะคะ วันนี้ค่ะหมายเลขหนึ่งนะคะ ขอเปิดด้วยนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามของท่านเป็นเหรียญปีสองห้าศูนย์สี่นะคะ เป็นเหรียญกลมของท่าน ท่านใดที่พลาดใน อี พี ก่อนๆนะคะ วันนี้นะท่านมีมาแบ่งปันหนึ่งเหรียญนะคะท่านใดไวนะคะ ย่อมได้ไปเลยนะคะ คุณท่านจะเห็นว่าเหรียญนี้นะคะ ได้แบ่งปันมาพร้อมกล่องเดิมๆค่ะ หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนนะคะ เป็นเหรียญที่เลี่ยมเรียบร้อยแล้วน้องท่านเลี่ยมเงินนะคะ เลี่ยมเก็บเนื้อองค์พระค่ะ จะเห็นว่ามีรอยจานบนเหรียญชัดเลยนะคะ นี่ของท่านท่านใดได้ไปนะคะท่าน บูชาเลี่ยมสวยๆเลยนะคะท่านได้เหรียญไม่พอนะคะ องค์นี้เลี่ยมให้เรียบร้อยค่ะท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ ขอแบ่งปันที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะท่าน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งนะคะ เหรียญสวยๆเลยนะท่าน นี่ค่ะ คุณท่านเห็นไหมคะ จะมีรอยจานบนเหรียญนะคะ เดี๋ยวหนูนำออกมาจากกล่องให้กับคุณท่านได้ชมกันนะคะ หมายเลขหนึ่งนะคะ เปิดแบ่งปันที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเลยค่ะท่าน เอาท่านรอยจานบนเหรียญนะคะเหรียญสวยๆของท่านเหรียญกลมนะคะหลวงพ่อกวยค่ะ ท่านใดสนใจให้ทันกันเลยนะคะไม่อยากให้พลาดนะคะท่าน สภาพองค์พระสวยงดงามค่ะมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ ได้เหรียญไม่พอนะคะองค์นี้เลี่ยมกรอบให้เรียบร้อยเลยนะคะท่าน นี่ค่ะด้านหลังก็จะเป็นยันเต็มองค์เลยนะคะ ปีศูนย์สี่นะคะท่านใดสนใจนะคะแบ่งปันพร้อมกล่องของท่านที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สองนะคะหมายเลขสองรายการนี้นะคะเป็นเหรียญใบขี้เหล็กเล็กหนุนดวงนะคะหลวงปู่แพ้วปวโรค่ะวัดหนองพงนกจังหวัดนครปฐมนะคะท่าน องค์นี้นะคะหลายท่านนะคะก็เก็บกันแล้วนะคะเก็บเข้ากุกันแล้วไม่ปล่อยแล้วนะคะท่านใดที่ยังไม่มีรุ่นนี้เก็บนะคะวันนี้มาพิจารณาไปพร้อมๆกันได้ค่ะท่าน เหรียญหลวงปู่แพ้วนะคะเป็นที่นิยมกันนะท่านในอนาคตราคาท่านไปไกลแน่นอนค่ะ องค์นี้นะคะท่านเป็นชุดเลยนะคะท่านจะได้รับทั้งหมดสามอ่าขออภัยด้วยนะคะทั้งหมดห้าองค์ห้าเนื้อเลยนะท่านอยู่ในชุดแบบนี้นะคะองค์นี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะท่าน เป็นรุ่นหนุนดวงนะคะใบขี้เหล็กเล็กนะคะท่าน หลายท่านตามหากันอยู่นะคะชุดนี้ท่านใดสนใจนะคะได้แบ่งปันทั้งหมดห้าองค์ด้วยกันนะคะวันนี้ขอเปิดแบ่งปันเลยนะคะ ที่แปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นของท่านแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะปิดให้ทันจองให้ทันนะคะท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะทั้งหมดห้าองค์ด้วยกันเลยนะคะท่าน แปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะจัดส่งฟรีนะคะเดี๋ยวหนูให้ชมด้านหลังกันนะคะด้านหลังก็จะ เหมือนกันทุกองค์เลยนะคะท่าน นี่ค่ะวัดหนองพงนกนะคะจังหวัดนครปฐมค่ะ หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนนะคะเหรียญใบขี้เหล็กเล็กหนุนดวงนะคะ แปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะทั้งหมดห้าองค์ค่ะท่าน ถัดมานะคะท่านมากันที่รายการที่สามนะคะ หมายเลขสามวันนี้นะคะเป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะองค์นี้ได้แบ่งปันมาพร้อมกล่องเลยนะคะท่าน เหรียญอยู่ในกล่องเดิมนะคะเจ้าของเดิมเขานำไปเลี่ยมไว้นะคะท่านเป็นเลี่ยมกันน้ำนะคะเก็บเนื้อองค์พระค่ะทำให้หน้าไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะท่านเป็นเลี่ยมกันน้ำนะคะ สวยมากๆเลยนะท่านดูเนื้อท่านนะคะสวยคมชัดค่ะใบหน้านะคะ เหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมรายการนี้ท่านใดสนใจนะคะขอแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งของท่าน วัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะเป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมนะคะ พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะท่าน เหรียญนี้นะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สี่ค่ะ หมายเลขสี่วันนี้นะคะ เป็นเหรียญพุทธคุณซ้อนใหญ่นะคะท่านกรรมการนะคะ ของหลวงพ่อทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีค่ะ ปีสองห้าศูนย์เก้านะคะ เหรียญนี้ก็มาพร้อมเลี่ยมของท่านเป็นเลี่ยมกันน้ำนะคะ เก็บเนื้อองค์พระนะท่านขอแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทของท่าน เหรียญพุทธคุณซ้อนนะคะ ของพระครูวิสัยโสพลนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ หรือว่า และหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ เหรียญนี้นะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นสถูปของหลวงพ่อทวดนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ หมายเลขสี่นะคะท่าน ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่ห้าค่ะ หมายเลขห้าวันนี้น้องท่านเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมของท่านได้เหรียญไม่พอนะคะ องค์นี้เลี่ยมกรอบให้เรียบร้อยค่ะ คุณท่านไม่ต้องนำไปเลี่ยมที่ไหนแล้วนะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่ของท่านเนื้อท่านสวยนะคะ สภาพองค์พระสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบทองเลยนะคะ ขอแบ่งปันนะคะที่หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนหลังเรียบนะคะท่านด้านหลังจะมีรอยจานนะคะ องค์นี้สวยๆค่ะ ขอแบ่งปันเลยนะคะ วันนี้ที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่หกนะคะท่าน หมายเลขหกวันนี้นะคะ เป็นเหรียญ องค์นี้นะคะ เป็นสมเด็จพระปรมินทร์นะคะท่าน จุฬาลงกรณ์นะคะ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะท่านหรือเหรียญราชการที่ห้านะคะ เป็นเหรียญที่เลี่ยมกันน้ำน้องท่านมาพร้อมเลี่ยมกันน้ำเลยนะคะ เนื้อเปียกทองค่ะท่าน องค์นี้สวยๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เหรียญนี้ขอแบ่งปันที่ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ห้าร้อยบาทของท่านด้านหลังนะคะ ลาภผลพูนทวีค่ะ ครูบาเจ้าเกษมเขมโกนะคะ ณ สุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางค่ะท่านด้านหลังนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ขอแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เจ็ดค่ะ หมายเลขเจ็ดรายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะท่าน เหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกันน้ำเลยนะคะท่าน ท่านใดสนใจนะคะ ไม่ควรพลาดนะท่านเป็นเลี่ยมงานฝีมือเลยนะคะ เลี่ยมกันน้ำงานฝีมือเขาท่าน เก็บเนื้อองค์พระนะคะ เหรียญพ่อฉุยนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ ขอแบ่งปันที่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ สี่ร้อย บาทพร้อมส่งเอาท่านปิดให้ทันจองให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่แปดค่ะ หมายเลขแปดวันนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะท่านวัดบางกระพร้อมนะคะ องค์นี้อยู่ในเลี่ยมนะคะท่านเลี่ยมใสๆเลยนะคะ เลี่ยมกันน้ำค่ะท่านใบหน้าท่านคมชัดนะคะ ลายเส้นตรงหน้าผากเรียงชิดติดกันเลยนะคะ ถ่ายจากกล้องสดของท่านรับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ หนูเดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า อี พี แล้วนะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ ขอท่านที่ศรัทธานะคะ พร้อมแบ่งปันพระให้เลยนะท่าน องค์นี้นะคะ เหรียญพ่อคงนะคะ วัดบางกระพร้อมค่ะ เป็นเหรียญล่าผลภูนทวีนะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะ ศิษย์สร้างบูชาพระคุณของหลวงพ่อนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะสี่ร้อย บาทค่ะ ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่เก้าค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นพระนะคะ เป็นมีดหมอนะท่านท่านใดสายเครื่องรางนะคะ ไม่ควรพลาดนะคะ เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะท่านเล่มนี้นะคะ เป็นเล่มเล็กนะคะท่านอยู่ในกล่องเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ มีดพ่อเดิมรายการนี้ค่ะ ขอแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ท่านใดนะคะ สายเครื่องรางสายมีดหมอไม่ควรพลาดนะท่าน สังเกตนะคะท่านจะเห็นรอยจานนะคะ นี่ค่ะท่านเป็นรอยจานของหลวงพ่อเดิมนะคะ ตรงใบปอกมีดนะคะท่าน ปากกาหมอนะคะ ของหลวงพ่อเดิมค่ะ เล่มนี้แบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งของท่าน ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ เล่มสวยๆแบบนี้นะคะ รอยจานท่านชัดค่ะ มีตรงด้ามนะคะท่าน รอยจานทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันนะคะ ขออนุญาตเปิดสักครู่นะคะ นี่ค่ะท่านเล่มนี้นะคะ เป็นมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะคะ ท่านดูใบมีดนะคะ อักขระนะคะท่านลายเส้นสวยๆเลยนะคะ มีรอยจานนะคะท่านตรงปอกมีดนะคะ เล่มนี้นะคะ แบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งของท่าน ท่านใดสนใจนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ หมายเลขเก้านะคะ ของหลวงพ่อเดิมนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบนะคะ หมายเลขสิบวันนี้นะคะ คุณท่านเป็นปิดตากนกข้างนะคะ ของหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีค่ะ องค์นี้เป็นเนื้อผงใบลานนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคุณท่านปิดตากนกข้างรายการนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะท่านรายกนกข้างชัดๆเลยนะคะ นิ้วมือค่ะ ท่านใดสนใจรายการนี้ขอแบ่งปันที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเลยนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะท่านปิดตาหลวงปู่โตนะคะกนกข้างค่ะด้านหลังก็จะเป็นหลังยันตรีนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดรายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดนะคะท่านวัดช้างให้นะคะมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะรายการนี้นะคะหลวงพ่อทวดน้องท่านมีตัวทอด้วยนะคะ ตัวทอใต้ฐานนะคะเป็นที่นิยมกันนะคะ มาพร้อมเลี่ยมของท่านขอแบ่งปันเลยนะคะ ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หลวงพ่อทวดหลังหนังสือรายการนี้นะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทน้องท่านหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสองค่ะ หมายเลขสิบสองวันนี้ค่ะท่านเป็น เป็นเหรียญนะคะท่าน องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบลงยาสวยๆเลยนะคะ องค์นี้หนูไม่ทราบที่แน่ชัดนะคะท่านเป็นที่ระลึกพิธีไหว้ครูนะคะท่านเหรียญนี้นะคะ เป็นอาเศียรฤาษีนะคะท่านด้านหลังนะคะ อันนี้ด้านหลังด้านหน้าของท่านท่านใดสนใจนะคะวันนี้แบ่งปันที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทนะคะท่านองค์นี้ท่านใดสนใจนะคะหนูไม่ทราบที่แน่ชัดนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันน้องท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบสามค่ะ หมายเลขสิบสามวันนี้นะคะ องค์นี้เป็นของหลวงพ่อรวยนะท่านปาสาธิโกวัดตะโกอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยานะคะเป็นเหรียญกฐินปีสองห้าห้าแปดของท่าน เหรียญนี้ท่านใดสนใจนะคะมาพิจารณาไปพร้อมๆกันได้ค่ะเนื้อเปียกทองทั้งองค์เลยนะคะองค์นี้คุณท่านได้เหรียญไม่พอนะท่านเลี่ยมกรอบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หาองค์สวยๆแบบนี้ได้ยากนะคะขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะรายการนี้นะคะ คุณท่านดูใบหน้าท่านคมชัดนะคะดวงตาจมูกนะคะ ลายเส้นคมๆเลยค่ะขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสี่ค่ะ หมายเลขสิบสี่วันนี้นะคะเป็นรวยพันล้านน้องท่านหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะคะ รุ่นรวยพันล้านค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ มาเลี่ยมกรอบนะ กันน้ำเน่าท่านรายการนี้นะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ หลวงพ่อรวยขอแบ่งปันนะคะที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะท่าน สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ รายการนี้นะคะ ปี สองห้าห้าห้า ค่ะ วัดตะโกอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยานะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ สิบห้า ค่ะ หมายเลข สิบห้า รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะท่าน องค์นี้นะคะมีหมายเลขโค้ดด้วยนะคะ สี่สามศูนย์นะคะท่านเลขสวยเลยนะคะ เหรียญนี้เนื้อท่านนะคะ สวยมากๆค่ะท่าน ดวงตาท่านคมชัดนะคะ จมูกนะคะท่าน มาพร้อมเลี่ยมกรอบสแตนเลสนะคะท่านขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นชนะจนนะคะท่านปีห้าหกนะคะ รุ่นชนะจนปีห้าหกขอแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบหกค่ะ หมายเลขสิบหก องค์นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วเจริญพรบนค่ะท่าน รุ่นนี้นะคะหลายท่านยังไม่มีเก็บนะคะ วันนี้มาพิจารณากันได้ค่ะ ครบแปดรอบค่ะ เป็นเหรียญเจริญพรบนของหลวงปู่แพ้วนะคะ เหรียญท่านสวยของท่านปีสองห้าหกสองนะท่านเก็บได้เก็บตอนนี้เลยนะคะ ในอนาคตหากันได้ยากแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะ รุ่นเจริญพรบนมีเพียงแค่หนึ่งเหรียญเท่านั้นนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบสแตนเลสค่ะ ขอแบ่งปันเลยนะคะที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นของท่าน วัดรางมั่นนะคะอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมค่ะ อายุ เก้าสิบหก ปีนะคะ องค์นี้ขอแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งของท่าน ถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบสี่ค่ะ หมายเลขสิบสี่วันนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะท่านวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะคะ ปีสองห้าสองหนึ่งค่ะ เนื้อทองแดงรมดำนะคะ องค์นี้นะคะ หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนค่ะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ เหรียญสภาพเก่าสวยสมบูรณ์นะคะท่าน วันนี้พิเศษให้เลยนะคะ ท่านใดสนใจขอแบ่งปันเลยนะคะ ที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะท่าน สี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ เหรียญนี้นะคะ สี่ร้อยบาทเขาท่าน ด้านหลังนะคะ จะเห็นรอยจานท่านชัดค่ะ ในงานผูกพัทธสีมานะคะ เหรียญปีสองห้าสองหนึ่งของท่าน รายการนี้นะคะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หมายเลขสิบเจ็ดนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบแปดค่ะ หมายเลขสิบแปดรายการนี้น้องท่านเป็นรูปหล่อท่านอาจารย์โง่กิมโคยนะคะ ที่ระลึกอายุครบแปดสิบปีค่ะ ขอแบ่งปันเลยนะคะที่สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน สามร้อยบาทนะคะเป็นรูปอาแปะนะคะท่านรูปหล่ออาแปะโรงสีนะคะ นี่ค่ะ สามร้อยบาทน้องท่านอาแปะท่านเด่นเรื่องค้าขายนะคะ ท่านใดสนใจที่ต้องการเก็บนะคะท่านไม่ควรพลาดค่ะ นี่ค่ะด้านหลังก็จะมียันอักขระท่านชัดนะคะขอแบ่งปันที่สามร้อยบาทพร้อมส่งเลยนะคะ จัดส่งฟรีนะคะท่าน เดี๋ยวให้ดูใต้ฐานกันนะคะ นี่ค่ะวัดศาลเจ้านะคะท่านอาแปะโรงสีวัดศาลเจ้านะคะขอแบ่งปันที่สามร้อยบาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเก้าค่ะ หมายเลขสิบเก้ารายการนี้นะท่านเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะขอแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทนะท่านองค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่บิ่นไม่แตกหักนะคะท่านเป็นพระเนื้อผงนะคะมาพร้อมเลี่ยมค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบค่ะ หมายเลขยี่สิบวันนี้นะคะเป็นหลวงพ่อยิดนะท่านหรือเหรียญลวงข้าวหลวงพ่อยิดนะคะขอแบ่งปันที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยห้าสิบบาทนะคะเหรียญลวงข้าวหลวงพ่อยิดนะคะ เหรียญสวยของท่านดวงตาท่านคมชัดใบหน้านะคะ เหรียญหลวงพ่อยิดนะคะหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ด้านหลังยันอักขระท่านชัดของท่าน องค์นี้ของท่านได้เหรียญไม่พอนะคะเลี่ยมให้เรียบร้อยแล้วนะคะหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขยี่สิบเอ็ดรายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาพังพการวัดเขาอ้อนะคะจังหวัดพัทลุงของท่านเป็นรุ่นแรกนะคะ องค์นี้น้องท่านเนื้อนวะนะคะสวยมากๆเลยนะคะท่านใดที่กำลังตามหาพระปิดตาราย ปิดตาพังพการน้องท่านองค์นี้เนื้อนวะนะคะมาพร้อมเลี่ยมค่ะ ขอแบ่งปันเลยนะคะที่หกร้อยบาทเท่านั้นเลยค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันน้องท่านหกร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบสองค่ะ หมายเลขยี่สิบสองรายการนี้นะท่านเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะท่านงดงามเลยนะคะลายไทยนะคะ นี่ค่ะท่านเลี่ยมกรอบนะคะท้าวเวสสุวรรณนะคะ องค์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทนะคะ วัดจุฬามณีของท่านจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ยี่สิบสามค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ขอปิดท้ายด้วยพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันหลังแบบนะคะ ขอแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน สี่ร้อยบาทนะคะ มีคราบทององค์ลงรักปิดทองนะท่านติดอยู่นะคะ นี่ค่ะ องค์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ขอแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ปิดตาพ่อแก้วหลังแบบค่ะ สี่ร้อยบาทค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ ท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งฟรีครบทุกบ้าน มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ จัดส่งฟรีนะคะท่าน ท่านใดสนใจรายการไหนนะคะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ แม่ค้าใจดีคุยง่ายนะคะ จะได้เป็นลูกค้าประจำกันอีกครั้งท่าน ฝากคุณท่านกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะ ท่านใดที่ปิดทันจองทันรายการไหนในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ